JSPRO นะครับวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวนี่ครับฝาท้ายไฟฟ้า Toyota CHR นะครับคันนี้เข้ามาติดตามโปรโมชั่นนะครับ 12,900 บาท พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะฮะจัดใน 5 รุ่นครับ CHR New Pajero นะครับ Mu X นะฮะ New Fortuner นะครับแล้วก็ Xpander นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าระบบมีอะไรกันบ้างนะครับคันนี้นะฮะเข้ามาใส่เป็นยางลดเสียงแบบสอดนะครับ สอดเข้าไปในยางขอบประตูตรงนี้นะครับ พร้อมกับนี่ครับมีสวิตช์เปิดปิดนะฮะ สวิตช์เปิดปิดที่หน้าคนขับนะครับผม ก็สามารถใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดนะครับผม นะฮะแล้วก็ จะมีในส่วนของ นี่ครับตรงนี้ นะเป็นสวิตช์เบ้าตรงรุ่นนะฮะไม่ตัดเจาะแล้วก็ระบบเป็นกลอนดูดบนรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับอิงกดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบกันหนีบนะครับ นี่ฮะ มีระบบกันหนีบนะครับ พร้อมกับสามารถสั่งเปิดปิดได้ด้วยรีโมทนะครับ โดยการที่ไม่มีการดัดแปลงแก้ไขนะครับ กดปุ่มปลดล็อกรถ3ครั้งแบบนี้ครับ <coughs> ฝาท้ายฟ้าก็ทำการปิดลงมานะฮะ นี่ครับ และแน่นอนครับขาดไม่ได้นะฮะกับระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะครับ ของเรา 12,900 บาท พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้านะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าใช้งานยังไง อันนี้คือรถล็อกอยู่นะฮะเราเดินมาถือของนะครับ เตะ นะฝาท้ายไฟฟ้าก็ทำการเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งปิดและก็เปิดนะครับผม โอเค นี่นะฮะแล้วเดี๋ยวเรานี่ครับ เตะ ก็ประมาณนี้นะครับ หากใครนะฮะสนใจสินค้าดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะครับ ก็จัด 5 รุ่นนะครับ CHR Pajero นะฮะ Xpander นะครับ Mu X แล้วก็ New Fortuner นะครับ หากใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ JSPRO Fanpage นะครับ หรือว่าโทรหาอิง หานัทหาเจ หาพี่ยะก็ได้นะครับ ยินดีบริการลูกค้าทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ